หลอดดาวไลท์ติดตั้งบนเพดานติดตั้งอย่างไรไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับพบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์แนะนำวิธีการติดตั้งหลอดไฟนะครับซึ่งเป็นหลอดดาวไลท์แบบนี้นะครับหลอดดาวไลท์เนี่ย จะนิยมติดตั้งนะครับบนเพดานแบบนี้เนี่ยนะครับที่เป็น T-bar หรือว่าเป็นเพดานแผ่นยิปซัมนะครับก็สามารถติดตั้งได้ซึ่งตรงนี้นะครับบ้านหลังนี้ก็คือจะติดเป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์แบบยาวนะครับและมีความประสงค์อยากจะเปลี่ยนเป็นหลอดดาวไลท์แบบนี้นี่นะครับติดบนฝ้าเลยนะครับก็จะนะครับทำการ เปลี่ยนแทนนะครับเอาหลอดฟลูออเรสเซนต์นี้ออกแล้วก็ใส่ดาวไลท์เข้าไป4หลอดนะครับก็ตำแหน่งนี้ก็นะครับ4หลอดตรงนี้เลยเดี๋ยวเราไปชมวิธีการเลยครับผมตอนนี้นะครับผมได้ทำการถอดแผ่น T-bar นะครับจำนวน4แผ่นเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเอาไปเจาะก่อนนะครับเอาหลอดดาวไลท์เนี่ย mark แล้วก็ทำการเจาะเป็นวงกลมนะครับ ครับผมท่านผู้ชมก็ผม mark ไปตำแหน่งวงกลมนะครับตำแหน่งครึ่งตรงกลางเลยซึ่งในการ mark นะท่านผู้ชมบางคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าจะ mark อย่างไรจะเอาตรงนี้ทาบเลยได้หรือไม่นะครับ ตรงนี้นะครับตรงปลอกตรงเนี้ยตรงเนี้ย นะครับให้เราตัวนี้แหละเป็นตัว mark ในการเจาะนี่นะครับนี่ นี่นะครับ เห็นไหมก็ขนาดเท่านี้เลยนะครับเวลา เราใส่เข้าไปเนี่ยนะครับตรงนี้มันก็จะปิดขอบด้านล่างพอดีเลยนะครับให้ใช้ตัวนี้แหละครับผม นี่นะเป็นตัว mark เลยนะครับ ก็เมื่อทำการ mark เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเจาะนะครับนี่ ตรงนี้ทั้งสองแผ่นเลยนะครับคือเป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ดนะครับ นี่นะ หนาประมาณ5มิลนะครับตรงนี้จะมีความแข็งอยู่นะครับแต่ถ้าเป็นแผ่นยิปซัมพวก เป็นคล้ายๆกับปูนปลาสเตอร์แผ่นยิปซัมนะครับอันนั้นจะเจาะง่ายมาก นะครับแต่ตรงนี้ค่อนข้างแข็งนะครับต้องใช้ดอกสว่านนั่นเอง ก็ในการเจาะนะครับผมจะใช้นี่นะครับไขควงกระแทกเอานะครับ แล้วก็ใส่ดอกหัวธนูนะครับดอกสว่านหัวธนูแบบนี้นะ สำหรับ เจาะพวกแผ่นยิปซัมแผ่นสมาร์ทบอร์ดอะไรได้เลยสบายมากนะครับตรงนี้นะ นี่ นะครับเจาะทีเดียวทั้งสองแผ่นเลยนะครับ เจาะทีละรูครับตามตำแหน่งนี้เลย นะ ดูนะครับ ถ้ารู้แล้วนะครับก็เจาะเป็นวงกลมไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้ เจาะตามรอย mark เลยครับ ก็ ในการเจาะก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคแต่ละคนนะครับ ตรงนี้ถ้าใครมีวิธีที่สะดวกแล้วก็ง่ายรวดเร็ว สามารถแนะนำเข้ามาได้นะครับผม ก็ตรงนี้ ใช้แบบวิธีแบบพื้นๆเลยนะครับ ง่ายๆเลย เจาะทีเดียวก็ได้ทีละ2แผ่นเลยนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ เมื่อเราทำการเจาะเรียบร้อยแล้วก็ใช้ใบเลื่อยนะครับนี่แต่ง คือไม่ต้องแบบกลมดิกก็ได้นะครับ ให้มัน ประมาณนี้ก็น่าจะได้ละนะครับผมแต่งให้มันเรียบๆเท่านั้นเอง นี่ เพราะว่าตรงนี้ขอบมันจะโดนปิดอยู่แล้วนะครับเนี่ย ประมาณนี้ได้แล้วนะครับ เราก็เอานี่ นะครับ โครงของ หลอดดาวไลท์เนี่ยมาลองใส่ได้เลย ดูนะครับ นี่ ลงตรงนี้ใส่นะครับ นี่ถ้าดันแบบนี้ได้ก็โอเคแล้วเห็นไหมเพราะว่าขอบตรงเนี้ย ถึงแม้มันจะเป็นรอยนะครับ แต่ว่านี่ มันจะมีนะครับขอบของหลอดเนี่ยมันปิดไว้อยู่แล้ว ก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับนี่นะเห็นไหม ก็จะประมาณนี้ นะครับ ก็ทำให้ครบ4ตัวเลยเท่านั้นเอง ครับผมทีนี้เรามาดูนะครับหลอดดาวไลท์เนี่ยมันจะมีอยู่2แบบนะครับ ที่เจอเยอะเลยนะที่ติดตั้งมาเนี่ยมันจะมีอยู่ลักษณะการติดตั้งอยู่2แบบ บางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ ท่านผู้ชมสังเกตนะครับนี่ เราจะถอดตัวนี้ออกก่อน ตัวนี้มันจะสวมเข้ากับตัวทีบาร์หรือว่าตัวเพดานนั่นเองนะครับ เวลาสวมเข้าไปถ้าตัวเนี้ย นะครับ มันจะมีติดตั้งมาให้เลย สังเกตนะตัวครีบเนี่ย ไอ้ตัวนี้จะติดตั้งง่ายหน่อยนะครับ เพียงแค่ดันเข้าไปนะครับ ดันเข้าไปแล้วมันก็จะล็อกอัตโนมัติเลย เดี๋ยวผมจะทำการสาธิตให้ท่านผู้ชมเลยนะครับ แต่ส่วนตัวเนี้ยก็จะมีวิธีการอีกอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มนะครับ สาธิตนะครับ วิธีการใส่ หลอดดาวไลท์ตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ ซึ่ง นะครับที่ตัวเพดาน ตัว T-bar ที่เราทำการเจาะนะ ท่านผู้ชมสังเกตนะครับ นี่ผมจะเอาตัวนี้นะครับใส่เข้ามานะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับใส่เข้าไปเลยสังเกตตัวครีบตัวนี้ นะครับเนี่ยนะตัวครีบนี่แหละนะครับให้เรา เนี่ย สวมเข้าไปด้วยกันเลยนะครับเนี่ยนะตัวนี้นะ สังเกตนะครับ นี่แล้วก็ดันเข้าไปเลยนะครับ เนี่ยถ้าตัวนี้นะดันเข้าไปเลย ผมจะดันค่อยๆดันนะครับ มันจะล็อกอัตโนมัตินะครับดันขึ้นไป เพราะว่ามันตัวนี้มันจะเป็นสปริงนั่นเอง นะครับ นี่ดันเข้าไปนะครับตัวนี้เข้าล็อกแล้วสังเกตตัวนี้นะครับสปริงตัวนี้ นี่เมื่อผมกดเข้าไปนะครับสปริงมันจะกลับด้านกันนั่นเองนะครับดูนะ นี่ ดันเข้าไปนะครับ นี่ ตรงนี้คือล็อกอัตโนมัติแล้วนะครับ เห็นไหมสปริงมันจะพลิกกลับตัวนั่นเองนะครับตัวนี้ อันนี้ไม่ยากนะครับถ้าเรามาดูด้านบนนะครับนี่ เห็นไหมครับท่านผู้ชม ลักษณะการล็อกเนี่ยไอ้สปริงตัวนี้มันจะกลับด้านนะครับแล้วก็มาล็อกดัน ไม่ให้มันหลุดลงไปข้างล่างนั่นเองนะครับนี่นะเห็นไหม นี่ลักษณะคือแบบนี้เลย นะครับ ผมจะลองดึงออกนะครับถ้าดึงออกเนี่ยดูนะสปริงมันก็จะกลับด้านกันนะครับมันจะพลิกกลับมานั่นเองดูนะ ดันนะครับ นี่เห็นไหม ครับกลับมาแล้ว โอเคนะครับดันลง ดันลง นี่ นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ละ สังเกต ก็ประมาณนี้นะเวลาผมสวมเข้าไปเมื่อกี้ครับมันสปริงมันจะกลับแบบนี้ แล้วก็ ล็อกแบบนี้นั่นเอง นะครับ ก็เป็นเกร็ดความรู้นะครับสำหรับบางคนที่อาจจะยังไม่ทราบนะ ก็จะประมาณนี้นั่นเอง ทีนี้นะครับก็จะมี หลอดดาวไลท์นะครับถ้าเป็นรุ่นนี้ สังเกตว่ามันจะไม่เหมือนกัน ท่านผู้ชมสังเกตนะ ตัวนี้จะไม่มีติดมาให้แต่ว่า ถ้าเป็นหลอดดาวไลท์รุ่นนี้มันจะมีเป็นสปริงแบบนี้นะครับ3อันมาให้นะนี่ นะครับ ก็เราต้องถอดตรงนี้ออกก่อนนี่ บางคนนะครับถ้าไม่รู้นะบางคนงงนะครับนี่นะอาจจะติดแบบนี้หรือเปล่านะครับเอาสวมตรงนี้หรือเปล่านี่ มันก็ไม่ได้ไม่ใช่นะครับ มันมีวิธี เดี๋ยวเรามาลองดูของจริงกันเลยนะครับ ก็ ทีนี้เราก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับนี่นะ ผมสวมนะครับใส่จากข้างล่างขึ้นไปนะครับใส่เข้าไปเหมือนเดิมนั่นแหละ คือตรงนี้นะครับมันยังไม่อยู่ เห็นไหมมันหลุดได้นะครับ เรายังไม่ได้ใส่สปริงล็อกนั่นเองนะครับในการใส่สปริงตัวนี้นะครับผมจะให้ดูด้านบน นี่ ด้านบนจะเป็นอย่างนี้ นี่ด้านบนมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวสปริงเนี่ยใส่จากด้านล่างขึ้นมานะครับ สังเกตร่องตรงนี้ท่านผู้ชมสังเกตนะเนี่ย ตัวนี้สำหรับ ตัวเพดานหรือว่าตัวทีบาร์ที่มันหนานะครับเราจะใส่รูบนแต่ตัวนี้นะครับความหนาตรงนี้มัน5 มิลเองนะครับเราจะใส่รูล่างสังเกตนะครับมันจะมี2ช่องนี่นะ เราใส่ตำแหน่งล่าง ให้เราสังเกต ตัวสปริงตรงนี้ เห็นไหมครับตัวสปริงตรงนี้ให้เราเนี่ยบีบได้นะครับ มันอ่อนตัวมันให้ตัวได้นะบีบนี้ให้เราสอดเลยนะครับถ้ามองจากด้านล่างขึ้นมาถ้ามองจากด้านบนนะครับนี่นะผมจะสอดด้านล่างขึ้นมานะครับ นี่ สังเกตเห็นนะครับ นี่นะบีบสปริงแบบนี้นะครับนี่สอดเข้ามาเลยสอดเข้ามาเลย ดันเข้ามานะครับดันเข้ามาเลย ดันเข้ามาเลยนี่ สปริงเกิดการโก่งตัวแบบนี้ละ ท่านผู้ชมสังเกตนะครับ สอดจากด้านในเข้ามาเนี่ยมันจะโก่งตัวแบบนี้ละผมเพิ่งใส่ไปตัวเดียวนะครับ เราก็นี่เอาอีกตัวหนึ่งใส่เข้ามานะครับนี่นะ นี่ นะครับ ดันเข้าไปนะครับ ร่องนี่แหละครับรูล่าง บีบตัวนะครับนี่ ดันเข้าไปเลยเห็นไหม2ตัวละ เป็นแบบนี้นะครับ2ตัวแล้ว ถ้าใส่ตัวที่3มันก็แน่นเลยนะครับไม่มีทางหลุดละ สาธิตแบบว่าให้เห็นแบบว่าชัดเจนเลยนะครับนี่นะบีบแบบนี้นะครับ นี่ บีบเข้าไปนะอย่างนี้ไม่ได้นะ เราก็ดันนะครับ นี่มันก็จะล็อกแน่นเลยนะครับ เห็นไหม ตรงนี้แน่นละถ้าเรามาดูด้านล่าง นะครับนี่ นะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ผมสาธิตนะครับอันนี้เป็นกลับด้านนะครับผมนี่นะ เดี๋ยวเราไปติดตั้งจริงเลยนะครับถ้าดูจากลักษณะด้านบนก็จะเป็นแบบนี้นะนี่ ถ้าต้องการเอาออกนะครับ ต้องการเอาออกก็ดึงตรงนี้เลยนะครับเนี่ย สปริงตัวเนี้ย นะครับดึงออกมาเลยนี่ ดึงนะครับนี่ ก็ดึงสปริงออกมา นี่ ดึงออกมาเลย เสร็จเรียบร้อยนะครับ วิธีการติดตั้งก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ถ้าใครที่ยังไม่เคยก็อาจจะงงนะครับ นี่นะ สาธิตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับรุ่นนี้ นี่นะใส่เข้าไปนะครับ นี่ ใส่เข้าไปนะครับสอดเข้าไปเท่านั้นเองเนี่ย เห็นไหม แล้วก็ดันเนี่ยมันก็จะล็อกอัตโนมัติ อีกทีหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่ง นะ สอดเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่บีบ สอดเข้าไปแล้วก็ดัน ดันให้สุดมันจะเป็นล็อกของมันเลยนะครับ แม้แบบนี้ละ ก็ตรงนี้ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับลักษณะคือแบบนี้เลยนะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับตัวนี้คือไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับแค่ดันเข้าไปแล้วก็นี่กดแล้วก็ดันเข้าไปแล้วมันก็จะล็อกอัตโนมัติ2แบบนะครับรุ่นนี้นะก็ประมาณนี้นั่นเองเดี๋ยวเราไปติดตั้งของจริงเลยครับ ครับผมตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการ เอาทีบาร์นะครับใส่ในตำแหน่งเดิมเลยนะครับผม นี่ เราก็ เอาตัวทีบาร์นะครับใส่ เข้าไปในตำแหน่งเดิม นะครับ นี่ ก็ตำแหน่งสายไฟด้วยนะครับ เรามาไว้ด้วยนะครับ นี่นะ สายไฟ นี่อันนี้ก็ตำแหน่งสายไฟนะครับโผล่ลงมาเลย ใส่ตัวทีบาร์ เข้าไปก่อนนะครับ อันนี้ จะติดลวดนะครับ ต้องหามุมมัน แล้วก็ต้องใส่ตำแหน่ง เดิมด้วยนะ นี่ โอเค นี่นะครับ นี่นะครับตำแหน่งสายไฟของเรา แบบนี้ง่ายครับ สายไฟเรามาวางไว้กันใกล้ๆไหนละ นี่ โอเค ใส่แผ่นที่บาร์เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ครับก็สำหรับ ตัวด้านบนนะครับ นี่ตรงนี้ผมใส่กล่องต่อสายด้วยนะครับแล้วก็แยกเป็นท่ออ่อนนะนี่4หลอดนะครับ จำมาตามหลอดนี้เลยนะครับ นี่ ก็ใส่ท่ออ่อนให้มาถึงตรงนี้นะครับเพื่อ นะครับ สายไฟด้านบนเนี่ยเราใช้สาย THW แล้วก็ร้อยท่อนั่นเองนะครับนี่นะ นี่ ทุกจุดเลยนะครับ ใส่ ท่อด้วยนะครับผม นี่ นะครับท่ออ่อนจะอยู่ด้านบน โอเคเรามาเริ่มทำการติดตั้งเลยนะครับ ก็เราเริ่มเลยนะครับก็ผมจะติดหลอด ดาวไลท์รุ่นนี้ก่อนนะครับ ท่านผู้ชม ก็ตรงนี้มันเป็น ท่ออ่อนนะครับท่ออ่อนสีเหลือง ตรงนี้ผมจะใช้ cable tie นะครับรัดตรงท่ออ่อน ให้มันติดอยู่กับ ด้านบนของโคมไปเลยนะครับ นี่ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนะครับแล้วแต่นะ จะรัดไม่รัดก็ได้นะผมยึดติดตรงนี้เลย นี่นะครับ ปลอกสายไฟตรงนี้ต่อเข้ากับตัว connector ของหลอด นี่ นี่นะครับก็ตรงนี้ก็ จำเข้าไปเลยนะครับ สีแดงนี่ผมให้เป็นสายลายนะครับ สีดำแดงเนี่ยน้ำเงินเป็นสาย neutral นะครับผม ก็ต่อเข้าตรงนี้เลยนะครับแดงเข้าดำนี่เลยเห็นไหม นี่ นะครับก็ ใช้ไขควงนะครับขันตรงเข้ากับ ตัวรังผึ้งหรือว่าตัวทีมอนต่อสายนี่เลยนะครับนี่นะ นี่ นี้ต่อสายแล้วนะครับทีนี้ก็ดันขึ้นไปเลยนะครับท่านผู้ชมนี่นะ เหมือน ที่ผมได้สาธิตเมื่อกี้นะ นี่นะครับเลยนะ นี่ เอาตัว นะครับขาตัวด้านบนนะครับใส่เข้าไปสอดเข้าไปนะครับ แล้วก็ดันนะครับผมดันตัวนี้มันจะเบาหน่อยหนึ่งนะครับ ตัวนี้ออกก่อนนะครับผม ก็ แล้วก็นี่นะครับดันนะครับผมนี่ ดันขึ้นไปเลย นี่เขาล็อกไปหนึ่งอันแล้วนะครับใช้มือกดนะครับ กดดันขึ้นไป นี่นะครับดันให้สุดแบบนี้ดันให้สุดแบบนี้ เนี่ย เท่านี้เองนะครับเสร็จเรียบร้อย หลอดนี้นะ ทีนี้ก็เอาตัวโคมตัวนี้นะครับใส่เข้าไปเท่านั้นเอง ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับใส่เข้าไปเฉยๆนี่ เสร็จแล้วนะครับสำหรับหลอดนี้ นี่ เท่านี้เอง เดี๋ยวไปหลอดต่อไปเลยครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ผมก็ดึงท่ออ่อนออกมานะครับผมจะ cable tie นะครับ รัดตรงท่ออ่อนตรงนี้นะให้มันติดกับด้านหลังโคมไปเลยนะเพื่อไม่ให้มัน ดิ้นไปไหนนะครับ ให้มันยึดติดตรงนี้เลยนี่ ด้านบนนี้เลย นี่ ทีนี้ก็ปอกสายต่อเลยนะครับ นะต่อสายเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ นี่ ขันน็อตเลยนะครับขันน็อตล็อก ตรงนี้มันมี terminal สำหรับขันอยู่แล้วนะครับนี่นะ นี่ การขันตรงนี้นะครับอย่าสอดเข้าไปลึกนะ ถ้าสอดเข้าไปลึกบางที มันไม่โดนสายทองแดงนะครับ มันไปโดนตรงฉนวนนะครับทำให้ สายไฟ มันไม่หลอดอาจจะไม่ติดได้นะครับเพราะว่ามันโดนฉนวน นี่ก็ประมาณนี้นะครับให้มันอยู่บนโคมเลยนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ วิธีการ ท่านผู้ชมนี่ครับดันเข้าไปเลยนะแบบนี้ นะครับแล้วก็ใช้มือเนี่ย เห็นไหม ดันเข้าไป นี่นะครับเข้าล็อกแล้วตัวนี้ด้วยนะครับนี่ ทีนี้ก็ดันให้มันสนิทเท่านั้นเอง นะครับ วิธีการนะสำหรับหลอดดาวไลท์แบบนี้นะ นี่ดันเข้าไป ให้มันสนิท นี่สนิทแล้วนะครับ ทีนี้ก็เอาตัวโคมตัวนี้นะครับใส่เข้าไปเท่านั้นเองตัวนี้ไม่มีอะไรละ สำหรับตรงนี้เสร็จเรียบร้อยดีนะครับ เดี๋ยวเรา ไปดูอีกชุดหนึ่งนะครับครับผมก็มาดูโคมชุดนี้บ้างนะ โคมชุดนี้แล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมผมจะทำการเนี่ยนะครับใช้ cable tie นะครับ มัด นี่ ก็ตัดสายเลยนะครับ ก็ทำการต่อสายนะครับผม นี่ ใช้ไขควงแบน ไขควงเทสไฟนะครับก็ได้ ในการขันต่อสายตรงจุดนี้นะ นี่ สายสีน้ำเงินนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับก็เอาตัวนี้นะครับ ดันขึ้นไปเลย นี่ ทีนี้ก็มาถึงตรงใส่สปริงนะครับใส่ตัวล็อกแล้วนะครับ ตามที่ผมได้สาธิตไปเลยนะครับนี่นะ ก็เอาตัวสปริงตัวนี้นะครับท่านผู้ชมสังเกตรูตรงนี้ที่ผมสาธิต ตอนแรกนะครับให้เรานี่สอดเข้าไปเลยนะครับเห็นไหม นี่ นะครับ สังเกตนะ ดันเข้าไปเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ดันเข้าไปเลยนะครับนี่ เห็นไหม ตัวนี้ดันเข้าไปเลยเห็นไหมตัวนี้ได้แล้วนะครับ ก็ใส่อีกตัวหนึ่งนะครับฝั่งนี้ ก็ตรงนี้นะครับก็อีกด้านหนึ่งนะครับตัวที่สองนะเมื่อกี้ใส่ด้านนี้ไปนะครับนี่ ก็เอาลวดสปริงนะครับใส่ตรงรูค่อยๆดันเข้าไปนะครับผม นี่ เรากดด้านล่างก่อนก็ได้นะครับนี่นะ เห็นไหมทีนี้ก็ด้านบนนะครับก็ดันเข้าไปเลย ใช้มือดัน นี่ เสร็จแล้วนะครับสองอันละ ทีนี้ก็เหลือด้านนี้นะครับเดี๋ยวพลิกมาดูด้านนี้ ก็ใส่อีกด้านหนึ่งนะครับอีกด้านหนึ่งก็ตรงนี้นะครับผม นี่ ก็ สอดเข้าไปเลยนะครับรูล่าง นี่ สปริงด้านล่างเข้าไปแล้วนะครับเห็นไหม ผมก็กด นี่เท่านี้เองนะครับ ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับผม จากนั้นก็เอาตัวโคมตัวนี้นะครับใส่เข้าไปเลยนี่ตัวโคมเนี่ยไม่ต้องซีเรียสนะครับใส่เข้าไปเลยนะครับดันไปเลยมันจะมีตัวสปริงนะครับล็อกอยู่แล้วอัตโนมัตินะครับนี่ใส่เข้าไปเลย นี่ เสร็จเรียบร้อยนะครับหลอดนี้ เดี๋ยวไปดูโคมต่อไปครับผม ก็โคมต่อไปเลยนะครับ เห็นนะ ก็เหมือนเดิมนะครับ นี่ ก็ทำการตัดสายนะครับ อย่าให้มันยาวเกินไป มันจะมืดหน่อยนะครับตรงนี้ใช้ไฟฉายส่องนะครับผม ภายในบ้านเนี่ย โอเคตรงนี้นะครับทีนี้ก็ เอาโคมตัวนี้นะครับสอดขึ้นไปด้านบนเลยนะครับผมนี่ เข้าไปด้านบนเลยนะครับ ทีนี้ก็ตำแหน่งสปริงบ้างละนะครับเหมือนเดิมนะครับผมใส่เข้าไป ใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ นี่นะ ใส่ตำแหน่งล่างนี้ครับผม นี่ เกตนะครับ ดันเข้าไปเลย นะครับ นี่ ดันเข้าไปนะครับมือดันเลยนะครับ มือดันเข้าไป นี่ ดันเข้าไปแล้วนะครับ ตัวที่2ฝั่งนี้นะครับใส่ตำแหน่งเดียวกันเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมย้ายกล้องแป๊บนึง ก็ตำแหน่งนี้นะครับนี่นะใส่เข้าไปเลย นะครับ นี่ ดันเข้าไป นี่นะครับ ดันเข้าไป นะเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ ก็ใส่ตัวล็อกครบทุกตัวแล้วนะครับนี่ก็ตัวนี้ใส่เข้าไปเลยนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้เองนะครับ นี่ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมใส่หลอดเลย ก็หลอดที่ใช้นะผมใช้หลอด LED นะ13 วัตต์นะครับผม ใส่เข้าไปเลยนะหมุน ตัวนี้ก็เป็นขั้วหลอดแบบ E27 นะครับขั้วหลอดดูทั่วไปเลย เสร็จเรียบร้อยนะครับหลอดนี้ นะครับเป็นหลอด LED ใส่เข้าไปเลยนะครับ นี่ ใส่หลอดเข้าไปนะครับหลอด LED ครับผมท่านผู้ชม สำหรับการติดตั้งหลอดไฟดาวไลท์นะครับ4หลอดตรงนี้นะผมได้ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ซึ่งด้านบนเพดานนะครับก็จะมีการจ้ำสายไฟนะครับจากตรงนั้นนะครับนี่นะผมส่องไฟฉายให้ดูนะครับ นี่ ตรงนี้นะครับเป็นกล่องต่อสายขนาด 4x4 นะครับแล้วก็ ผมใช้ท่ออ่อนนะครับสีเหลือง นะครับแล้วก็ร้อยสายนะครับ THW จ้ำไป4หลอดนะครับตรงจุดนั้นจะเป็นจุด สำหรับจุดต่อนั่นเองนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้พวกหนู นะครับไปกัดสายไฟนะเราต้องใส่ท่อด้วยนะครับสำหรับการเดินสายไฟบนเพดานนะครับนี่นะ ก็เดี๋ยวผมปิดเลยนะครับ นี่ทำการปิดแผ่นนี้เลย ปิดแผ่นนี้เสร็จก็เรียบร้อยเลยนะครับ นี่ เสร็จแล้วนะครับ ก็เมื่อทำการเสร็จแล้ว ผมจะทำการเทสเลยนะครับเปิดสวิตช์เลยผมลืมบอกไปนะครับว่า ในการ ติดตั้งหรือว่าการต่อจ้ำสายไฟเมื่อกี้นะครับ จะต้องทำการ ปิดไฟด้วยนะครับคือปิดเบรกเกอร์ด้วยเพื่อป้องกันอันตรายนะครับ ทดลองเปิดเลยนะครับ นี่ท่านผู้ชม นะครับ4หลอดนะครับสว่างกว่าหลอด40 วัตต์หลอดฟลูออเรสเซนต์เมื่อกี้นะครับนี่ เพราะว่าเป็นการกระจายแสงนั่นเองนะครับลองปิดดูนะ นะครับ นี่ คือสว่างเลยนะครับ นี่ ใช้หลอดไฟ 11 วัตต์นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมเลยนะครับว่าต้องการแสงสว่างแค่ไหนนะครับ เราสามารถเลือกกำลังวัตต์ได้ของหลอดนะครับ นี่นะ อันนี้จะเป็นหลอดประหยัดไฟหลอด LED นั่นเองนี่นะครับ4หลอด ประมาณนี้นะ เปิดอีกทีนึงนะครับ นี่ ครับผมท่านผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับวิธีการติดตั้งหลอดดาวไลท์นะครับตรงนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เป็นแนวทางสำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการจะทำการเปลี่ยนหรือทำการติดตั้งหลอดไฟ ที่เป็นหลอดดาวไลท์แบบนี้ก็ทำตามได้เลยนะครับ ตรงนี้ ท่านผู้ชมท่านใดที่มีข้อสงสัยตรงจุดไหน สามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับ ยินดีนั่นเอง ในคลิปนี้ถ้าหากผิดพลาดตรงไหนนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เป็นการแบ่งปันประสบการณ์นั่นเอง วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมนะครับ ใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเอง วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ